สวัสดีค่ะ มาพบกับ chaba chaba channel อีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นขอกำลังใจ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มานวดหน้ากันนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ สิบเอ็ดนะคะ เพราะว่าชบาชบาไม่ได้ทำมาประมาณ ประมาณเกือบเดือนได้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบาย ก็มาต่อกันนะคะ ครั้งนี้ใช้เครื่องเป็นครั้งที่สิบเอ็ดนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ชบาจะใช้แสงสีชมพูนะคะ เพราะว่า เอ่อเหมาะกับสภาพผิวของชบาชบานะคะ ก็คือ ผิวออกขาวหน่อยนะคะ แล้วก็ ก็ไม่ได้ขาวมากนะคะ แต่ก็ชอบสีนี้นะคะ เพราะว่าชบาชบาใช้สีอื่น อย่างเช่นสีฟ้า <laughs> หน้ามันก็จะเป็นแบบ แบบยังไงไม่ไม่ทราบออกสีแบบซีดๆอะไรอย่างเงี้ย สีเหลืองก็ไม่เหมาะกับผิวของชบานะคะ แล้วก็ สีแดงก็ใกล้เคียง แต่สีชมพูนี่ชอบมากค่ะ เพราะว่า เหมาะกับสภาพเซลล์ผิวของเรานะคะ ของชบานะคะ แต่ละคนก็ สภาพผิวไม่เหมือนกันนะคะ สภาพผิวเหลืองก็ใช้สีเหลืองก็อาจจะเหมาะหน่อย นะคะ นี่นะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้สีชมพู อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีแดง สีชมพูนะคะ ชบาใช้สีชมพูชอบใช้นะคะ จะเป็นแบบเทอราพีนะคะ ช่วยบำบัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ แล้วก็ สภาพผิวที่มีปัญหานะคะ ตัวนี้ ทำให้ผิวเซลล์กระชับ แล้วก็ปรับสภาพผิวนะคะ ให้นุ่มกระชับขึ้น แล้วก็ขาวขึ้นนะคะ ลดลดริ้วรอยนะคะ ช่วยลดริ้วรอย พกพาสะดวกนะคะ มีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็ มีแบตเตอรี่ในตัว ชาร์จแบตได้เหมือนโทรศัพท์นะคะ ไปไหนมาไหน สะดวกสบายใส่ในกระเป๋า สะพายไปไหนได้ อยากใช้เมื่อไรก็ สะดวกนะคะ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ยังไงก็ขอฝาก ช่องหน่อยนะคะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม ช่วยแบ่งปันมา กดติดตามให้ chaba chaba ด้วยนะคะ เพราะว่า ทำมาปีกว่าแล้วค่ะ ปีครึ่งพอดีนะคะ ยังไม่ครบพัน subscribe เลยค่ะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ ช่วยแบ่งปัน ช่วยกด Subscribe ช่วยกดติดตามให้ chaba chaba ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ การนวดหน้าก็ทำให้สภาพเซลล์ผิวของเรา มีความยืดหยุ่น แล้วก็ แลดูอ่อนเยาว์ ขึ้นนะคะ อ่อนเยาว์กว่าเดิมนะคะ ก็ ไม่ทำให้แก่ไม่แก่เพิ่มนะคะ แต่ว่าอ่อนเยาว์ นะคะ แล้วก็เวลาเราปวดหัวนะคะ ปวดท้ายทอยอย่างเงี้ยค่ะ เราทิ่มลงไปเลยค่ะ ทิ่มลงไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ทิ่มลงไปตามหัวตามหน้าผากอะไรเงี้ยค่ะ ทิ่มลงไปนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ อย่างพวก เส้นเลือดฝอย แตกเลือดฝอยปูดโปนอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่า chaba chaba ก็ ลองทำดูรู้สึกดีขึ้นนะคะ จากที่เคยแบบ ปวดมากเลย เวลาเอามือจับศีรษะนะคะ มันจะปวดจะเจ็บ นะคะ สงสัยประมาณเราคิดมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วพอชบาทำไปสักสามครั้ง ก็ไม่มีอาการนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็เป็นการบำบัดนะคะ โดยที่ ตัวนี้ก็ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ เนี่ยใช้ได้ค่ะ คอ ลากขึ้นไปก็ได้ค่ะ คอก็ได้ นะคะ อย่างตานะคะ ตาที่ว่าเราเหี่ยวย่นก็ดีขึ้นนะคะ นะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ใช้ดีนะคะ อันนี้เป็นของ ประเทศเกาหลีใต้นะคะ South of Korea นะคะ อันนี้ห้านาทีแล้วนะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นแบบสั่นสะเทือนนะคะ อันนี้ก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ ลากขึ้นไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เซลล์ที่เสื่อมสภาพนะลากเข ออกไป ออกไป ออกไปไว้ข้างๆนะคะ ข้างๆแล้วก็ตวัดขึ้นบนนะคะ ที่ผิวที่เขาอ่อน หย่อนคล้อยนะคะ ตักขึ้นไปนะคะ ตักขึ้นไปอย่างเงี้ย ตักขึ้นไปเลยค่ะ จมูกก็ทำอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลากไปอย่างเงี้ยค่ะ ลากไปอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ที่เกาหลีใต้ก็ อากาศหนาวมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกหรือเปล่านะคะ เขาพยากรณ์บางส่วน ของประเทศนะคะว่า เอ่อ จะมีหิมะตกนะคะ อากาศก็ติดลบแล้วนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆที่อยู่ในเกาหลี ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะ ทางภาคใต้ ดูข่าวแล้วน่าสงสารมากเลยค่ะ น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ ขอเป็นแรงใจส่งถึงเพื่อนๆ พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ชบาชบาก็อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ไกลพ่อไกลแม่ไกลญาติพี่น้อง ตัวคนเดียวนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ ป่วยก็ ต้องดูแลตัวเอง กินหยูกกินยาเหมือนกัน เอ่อ เป็นแม่บ้านนะคะ ก็ ต้องทำงานบ้าน ป่วยยังไงก็ไม่ป่วยนะคะ ต้อง ทำไม่ไหวก็ต้องคลานทำนะคะ เพราะว่าเรามีครอบครัว ไม่มีใครช่วยเรา ชบาชบา ไม่มีรายได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านหาเงินคนเดียว ลูกก็ยังเรียนหนังสือ นะคะ ยังเด็กอยู่ มสาม มสี่ ก็ใช้เงินเยอะนะคะ เด็กเกาหลี ชบาชบาก็สุขภาพไม่ดี ไม่ได้ทำงาน ก็ดูแลบ้านนะคะ ไม่มีรายได้ ก็คิดว่าจะทำ YouTube เพื่อ จะได้มีรายได้บ้างนะคะ ยังไงก็ ขอความเห็นใจจากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ คงจะแค่นี้ก่อนนะคะ หน้าชบาชบาก็รู้สึกจะดีขึ้นนะคะ พอนวดนวดไปนะคะ ผิวของเราที่มันมีน้ำมันอยู่ มันก็จะออกมา สมาน แล้วผิวจะจะมีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะ คือจะไม่ คือไม่เหลวเป๋วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมันจะหนืดหนืดนะคะ มันจะกระชับขึ้นนะคะ พอเราได้นวดนะคะ คือชบานวดเองก็ คือไม่เก่งในการที่จะนวดเองเนาะ ที่จะมาตีผิวตบผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าคนเก่งๆเขาก็ทำเองได้นะคะ แต่ใช้เครื่องตัวนี้มันก็สะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปจนจบ แล้วก็ขอ ให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ